มันต้องวงเวียน ไม่ถ้ากลับรถวงเวียนแล้วมันจะติด ไม่โต วันนี้รถเยอะไง ยังไงก็ต้องไปแล้วไปวงเวียนแล้วก็ แล้วก็วนกลับมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไหน ถ้างั้นก็เข้าแถวนี้ก็ได้ข้างเอาเลทเนี่ยแล้วก็ไปวนตรงเนี่ย
อ๋อได้
พี่น้อยพี่น้อยอยู่ที่ไหนเนี่ย
เขาทำให้ใช่ไหม
P6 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 P6
มันเปลี่ยนเส้นเหรอพี่ไปไม่ถูกเลย
ว่ามีงานต่อ
เปลี่ยนเส้นทางเหรอ
เออเขาทำให้แล้วไม่ต้องไปให้เหตุผลอื่นแล้ว
เดี๋ยวบู้ขึ้นทางด่วนป่ะคะ
ขึ้นค่ะ
ต้องไปยังไงอะ
ก็นี่ไงเหมือนไบค์นี่แหละก็คือออกเนี่ย
ออกก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ออกก็เลี้ยวขวาใช่
ของพี่ใหญ่อยู่
ขวาเสร็จแล้วก็ซ้ายยาวยาวแล้วก็ซ้าย
ไม่แต่ก็ต้องขึ้นทางด่วนนะพี่ใหญ่
ถ่ายได้ไหม เอาพี่ปูเอาใครยังไม่ถ่ายมาถ่ายแล้ว ใครจะถ่ายรูปมาถ่ายเอาร่มมัน
ไปชูร่มขึ้นหน่อยไหมลูกเอาร่มเอาลูกเอาชูสูง
ไม่เห็นตา
ได้อยู่นะ
พี่ชายพูดไป
ร้อนนะ ไม่ร้อนเหรอ
ถ่ายไหมคะ
เดซี่มาแล้ว
ออกไหม
ไม่ได้ค่ะวันนี้
ถ้าทามานะเอาอยู่แน่
ไม่
ในรถพี่มีนะทาไหม
ไม่ทันแล้ว
แม่ใครจะถ่ายรูปไหมคะ ได้ถ่ายเดี๋ยวแดดออกแล้วนะ
ถ่าย
เอาถ่ายก็ถ่าย
พี่อ๋อยพี่อ๋อย
1 2 3 4 5 1เอา